งานวันนี้นิดนึงค่ะแอนนา
ค่ะงานวันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แอนนาคือปกติแอนนาได้อยู่ห้างเดอะมอลล์บางแคอยู่แล้วแต่เหมือนว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เดอะมอลล์บางแคจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วก็ใกล้ถึงเทศกาลวันแม่แล้วค่ะถือว่าใครนะคะที่กำลังหาของขวัญให้วันแม่ละกันก็อยากให้เชิญชวนทุกคนเนี่ยมาที่นี่งานจัดถึงวันที่7ถึง11
อืม ค่ะ
สิงหาคมค่ะเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเนอะก็ตอนนี้ยังทันนะคะก็รีบๆนะคะมาหาของขวัญให้คุณแม่กันที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ
แอนนามีเตรียมของขวัญอะไรให้คุณแม่ไหมคะในวัน
เตรียมค่ะปกติเนอะดอกไม้ก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่เราใช้แทนความรักความรู้สึกอยู่แล้วแอนนาก็เตรียมดอกไม้ไว้แล้วแล้วก็วันนี้ก็กะจะมาหาของขวัญเล็กๆน้อยๆให้คุณแม่ที่งานนี้เลยค่ะ
อืมค่ะเป็นยังไงบ้างกับหลังที่เราเสร็จจากประกวดแล้วอีเวนต์แน่นเลย
ดีใจค่ะ
<chuckles>
การที่อีเวนต์นั่นแสดงว่าทุกคนกำลังเชียร์แอนนาอยู่นะก็อยากจะมีอีเวนต์ทุกวันค่ะใครสนใจก็ติดต่ออีเวนต์ได้นะคะ
อืมค่ะอ่ะหลังจากนี้เรามีการซุ่มซ้อมในการเตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้ซ้อมเยอะค่ะก็ต้องการที่จะเป็นตัวแทนที่ดีที่สุดละกันก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆซึ่ง
ค่ะ
แม่ปุ้ยก็จัดตารางแน่นมาก <laughs> แต่ก็ดีใจค่ะแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอค่ะ
มีความกังวลเรื่องการออกเสียงเรื่องภาษาอะไรไหมคะเห็นแบบมีซุ่มซ้อมในการแบบว่า
อ๋อ แอนนาไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเป็นพิเศษค่ะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องพัฒนาอยู่แล้วสุดท้ายแล้วแอนนาก็อยากพัฒนาในทุกๆเรื่องนอกจากเรื่องภาษาไม่ว่าจะเป็น performance speech หรือว่าหลายๆอย่างก็อยากที่จะพัฒนาทุกอย่างพร้อมกันเลยค่ะก็จะเน้นทุกๆอย่างเท่ากันแล้วก็จะฝึกอะไรที่แบบ เหมือนมันเรามา test กันอะไรที่ยังไม่ถึงมาตรฐานก็จะพัฒนาสิ่งนั้นแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ๋อต้อง
ค่ะค่ะมีคือมีคำถามอย่างอื่นไหม
ค่ะหลังจากที่มีข่าวว่าคุณพ่อเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แต่ว่ามีเหมือนแฟนคลับไปขอคุณพ่อถ่ายรูปคุณพ่อรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตกใจหรือว่ายังไงบ้างตอนนี้
โอ้ คุณพ่อโอเคค่ะแต่ว่ามันเนื่องจากมันเป็นครั้งแรกของคุณพ่อเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงค่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบเราใช้ชีวิตปกติวันนี้แต่พรุ่งนี้ตื่นมามันเป็นอีกคนนึงเลยเขาก็เลยตกใจนิดหน่อยที่มีแฟนคลับมาตามเขาแต่ว่าคุณพ่อโอเคนะคะไม่ได้รู้สึกว่า กลัวหรืออะไรแต่มันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับเขามากกว่าซึ่งแอนนาเข้าใจทั้งสองฝ่ายทั้งตัวคุณพ่อเองที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็ทั้งแฟนคลับด้วยค่ะใช่แต่คุณพ่อไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
ตอนเราเห็นภาพมีการโทรไปคุยกับคุณพ่อเล็กน้อยบ้างไหมคะ
ใช่ มีกันโทรก็โทรถามว่าพ่อแบบกลัวหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่คุณพ่อบอกไม่ได้กลัวอะไรค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วแอนนามองว่าที่แฟนคลับ ไปหาคุณพ่ออาจด้วยความแบบอยากที่จะต้องการให้กำลังใจมากกว่าแต่ไม่ได้คิดอะไรมากคุณพ่อไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ
ชอบ เห็นว่าแบบมีกระซิบว่าจะเอามงกุฎไปสวมให้คุณแม่ด้วยมีไหมคะในวันสำคัญของวันแม่
ต้องรอติดตามค่ะเออแต่ก็ใกล้แล้วนี่วันนี้วันที่11แล้วใช่ไหมคะเออ
อา เออเห็นไหมล่ะอะมาพูดถึงสายสะพายไทยแลนด์กันบ้างเป็นยังไงคะเรามีพละกำลังเพิ่มขึ้นไหมจากกำลังใจจากแฟนคลับด้วยอะไรอย่างงี้
อุ๊ยมีเยอะมากตั้งแต่วันนั้นวันที่30ใช่ไหมคะจนถึงวันนี้แอนนารู้สึกว่าได้รับกำลังใจทุกวันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่แอนนาก็ยังอยากที่จะขอให้ทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจให้แอนนาเพิ่มค่ะแอนนาเชื่อว่ายิ่งทุกคนส่งกำลังใจให้แอนนามากเท่าไหร่เราจะยิ่งเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่แข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นก็อยากจะเป็นตัวแทนที่ดีที่สุดของทุกคนนะคะ
ค่ะ ขอแนะนำตัวแล้วก็ไทยแลนด์ด้วยได้ไหมคะเผื่อแบบเป็น
แนะนำตัวเลยค่ะอุ๊ยแต่ที่จริงอะหนูว่ามีเรียนกับพี่แอนชิด้วยที่มันจะแข็งแกร่งกว่านี้
ค่ะ <laughs> อ่า เป็นยังไงบ้าง
คิดว่าน่าจะคือวันนี้พูดได้แต่อาจจะแบบทุกคนอาจจะต้องรอคาดหวังให้มันดีกว่านี้แน่ๆเลยอะให้หรือรอซุ่มซ้อมก่อนดีกว่า
<laughs> อ๋อเดี๋ยว โอเคซุ่มก่อนเนาะ
ใช่ซุ่มซ้อมอยากมาทั้งแบบพูดครั้งหนึ่งแล้ว impact ให้กับคนทั้งประเทศได้ยินเลย
มีการเรียนกับพี่แอนนาเอ้ยพี่แอนเป็นแอน
มี ใช่ค่ะคือมีแบบหลายๆคนค่ะที่แบบ practice ให้เราแบบพัฒนาเราหลายๆอย่างค่ะ
ค่ะ อืมค่ะสุดท้ายฝากถึงอีเวนต์ต่อๆไปกับการซุ่มซ้อมของเราด้วยลูก
ค่ะ ก็แอนนาชอบงานอีเวนต์นะคะทุกคน <laughs> มันเหมือนเป็นการพัฒนา skill ในการพูดในการพบเจอทุกคนแล้วก็ในการพูดกับสื่อด้วยค่ะแล้วก็แอนนาจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะแล้วก็จะลงตารางที่พอที่จะทำได้จะ
ค่ะ
ทำให้เต็มที่ที่สุดขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แอนนาเสือคนนี้ด้วยนะคะ
เออ
ขอบคุณทุกคนที่มาหาแอนนาวันนี้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
แฟนคลับเหนียวแน่นมาก
หนูชอบดูมากค่ะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert เนาะ
ได้ค่ะ
ยืนโพสสวยๆสวยมาก
เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวน้องมีไลฟ์ต่ออีกครับเดี๋ยวน่าจะหลังจากไลฟ์ครับผมได้ครับ
ครับขอหนึ่งรูปนะครับ